ไอ้ เจ็บ โอ้โห มันเป็นแหลกขนาดนี้วะเนี่ย ไอ้เก็ตไม่ เอาย้ายเลยว่ะ โอ้อันนี้มันก็เกะกะ โคตรแหลกเลย อ้าวชิบหายทีนี้ทุกคนนะชีวิตรอดจากป๊อปโป้สู้ๆบ้านโอ้ ว้าว ไม่แหลกนะ ป่ะป่ะแล้วก็แล้วก็โชว์จะไม่ใช่อีเวทแล้ว แล้ว วันอาทิตย์ถัดไป เอ่อตอนนี้วันที่แล้ว เอาวันเอาวันได้แหละ เอาวันได้แหละเอาวันได้แหละเอาวันเสาร์แล้วกัน วันเสาร์ ที่หญิงถ่ายวันเสาร์ ก็เลยว่าไปเลยนะทีละว่าหายหมด แล้วแล้วที่หญิงพูดเบาๆแบบที่ไม่ได้พูดนะพูดพูดเสียงดังอ่ะดัง ดังลั่นบ้าน สร้างบ้านผม ผมไม่กังไงคนไม่กังไม่กังทุกคนไม่กัง ไม่กัง โอ้โหไม่กังเออเดี๋ยวน่าจะได้ยินปะ คือ โลโล เขาจะได้ยินมั้ง คลิปไม่ใคร แล้วมันเป็นแหลกอีกแล้ววะ ไป แค่ถามหญิงว่าเอ้ยดูนี่หญิงลงวันไหนวันนี้หญิงถ่ายวันอาทิตย์ แต่น่าจะลงวัน เอ้ยไม่ใช่หญิงถ่ายวันเสาร์อะไรของกูวะเนี่ย เออหมดแล้ว เออเออ หยอกหยอกหยอก หมอแจ็คหมอแจ็คช่วยด้วย เออหมดแล้ว ที่เห็นได้กราบแบบจริงๆไม่ใช่นะเป็นที่ วาบแหลก
We, we will not fear the Red Menace. Communist, we, we will not fear, we will not fear the
ไม่ใช่เป็นหอคอยอ่ะ
Communist target acquired. Communist target acquired.
โดนโดนโดน
We will not fear the Red Menace.
ตาย
We will not fear the Red Menace.
ความแรกไม่มีผลกระทบขนาดนี้หรอเนี่ย ใครใครแบบมีแบบแก้ปัญหาตรงนี้คอมเมนต์หน่อยนะเจอ
Is online. We will not fear the Red Menace. We will not fear the Red Menace.
เออ ตรงนี้ค่อยพูดกันหน่อย ซึ่งตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร
Communist target, communist target acquired.
เออเออมาพูดเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าที่หญิงเสียงเบาเนี่ย เพราะว่า ใช่ฟังไม่ผิดหรอกฮะ แน่นอนแน่นอนหูฟังหายหูฟังหาย ฟัง หาย จากหลังจากคลิปหูฟังขยันหลุดกลายกลายเป็นคลิปหูฟัง หาย กลายเป็นพี่หูฟังหายเฉยเลยอ่ะ เป็นไรเนี่ยโอ้โห โอ้ ตอนนี้เอาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub กด subscribe ให้หน่อยแล้วกัน เออ จะมีต่อ part สอง เพราะฉะนั้น ดูกัน ต่อ มีต่อ part สองแน่นอนจ้า ถ้าไปกดกดไลค์เยอะๆนะ ก็บ๊ายบาย